สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ วี อาร์ Soldier ค่ะ รายการที่นำเสนอภารกิจที่สำคัญของทุกเหล่าทัพนะคะ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันอภิญญาขาวสบายนะคะ เรามาติดตามกันแบบนี้ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง ห้า ค่ะ เริ่มต้นกันที่เรื่องของการอวยพรปีใหม่นะคะ โดยเพจกองทัพบกได้เผยแพร่สารอวยพรปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกค่ะได้ยืนยันถึงการปฏิบัติภารกิจของกองทัพบกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ว่ายังคงดำรงความต่อเนื่องและแน่วแน่ในอุดมการณ์การปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์ปกป้องประเทศชาติ ราชบัลลังก์และประชาชน โดยผนึกกำลังกับทุกภาคส่วนของสังคม ดูแลเสริมสร้างความมั่นคงในทุกมิติ และช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ เชิญติดตามค่ะ
ในวาระดิถีวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมขอส่งความระลึกถึงความปรารถนาดีและความห่วงใยมายังเพื่อนทหารและตำรวจตระเวนชายแดนทุกท่านพร้อมทั้งครอบครัวด้วยความรักยิ่ง ตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนทหารและตำรวจตระเวนชายแดนทุกท่าน ได้ร่วมมือร่วมใจปฏิบัติภารกิจในการพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ การพัฒนาและป้องกันประเทศจากภัยคุกคามด้านความมั่นคงที่หลากหลายเพื่อปกป้องอธิปไตยและรักษาผลประโยชน์ของชาติทั้งการสกัดกั้นยาเสพติด อาวุธสงคราม การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ในพื้นที่ตามแนวชายแดนและการแก้ไขปัญหา ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตลอดจนสนับสนุนรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กองทัพบก ได้ทุ่มเทสรรพกำลัง โดยบูรณาการ ร่วมกับทุกภาคส่วน ช่วยเหลือดูแลประชาชนในห้วงวิกฤต ซึ่งการดำเนินภารกิจทุกด้าน ในรอบปีที่ผ่านมา ทุกท่าน ล้วนเป็นกลไกสำคัญ ที่ขับเคลื่อนให้ภารกิจบรรลุผลสำเร็จตามความมุ่งหมาย อีกทั้งได้รับความร่วมมือและประสานงานบัตรอย่างแน่นแฟ้นจากทุกเหล่าทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ช่วยส่งเสริมให้การปฏิบัติงานด้านความมั่นคง มีศักยภาพ สามารถดำรงไว้ซึ่งความสงบเรียบร้อยภายในชาติ และความสงบสุขปลอดภัยของประชาชน ผมขอชื่นชมและขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง การปฏิบัติภารกิจในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพบก ยังคงดำรงความต่อเนื่อง และแน่วแน่ในอุดมการณ์การปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์ปกป้องประเทศชาติ ราชบัลลังก์และประชาชน โดยผนึกกำลังกับทุกภาคส่วนของสังคม ดูแลเสริมสร้างความมั่นคงในทุกมิติ และช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์ พร้อมทั้งให้ความสำคัญกับการพัฒนาความร่วมมือและความสัมพันธ์ทางทหารในทุกระดับกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อสร้างความมั่นคงปลอดภัยในพื้นที่ชายแดน ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านปฏิบัติงานในหน้าที่อย่างสุดความสามารถด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีการเป็นทหารของชาติ อุทิศเสียสละตน ประสานการทำงานสนับสนุนเกื้อกูลกัน ให้การแบบภารกิจและการแก้ไขปัญหาของชาติสำฤทธิ์ผลอย่างเป็นรูปธรรมทำให้ประชาชนเชื่อมั่น และเข้าใจถึงเจตนารมณ์ของกองทัพที่มุ่งมั่นทำหน้าที่ปกป้องราชอาณาจักรไทยให้ปลอดพ้นจากภัยทั้งปวง มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น พร้อมช่วยเหลือและอยู่เคียงข้างประชาชนในทุกโอกาส รวมทั้งพัฒนาตนเองให้มีความเป็นทหารอาชีพ มีทักษะความสามารถและความชำนาญงานในหน้าที่ให้พร้อมรองรับทุกภารกิจ ติดตามการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ทั้งภายในและภายนอกประเทศ และนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการปฏิบัติงานทุกมิติสำหรับผู้บัญชาทุกระดับต้องเป็นแบบอย่างที่ดี โดยใช้หลักธรรมาภิบาลในการปกครองบังคับบัญชา ดูแลสวัสดิการและสิทธิกำลังพลให้กับผู้ใต้บัญชาอย่างใกล้ชิดและทั่วถึง ให้มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ตลอดจนปลูกฝังให้มีความเสียสละดำรงอยู่ในอุดมการณ์และจุดยืนของกองทัพบก ที่มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และประชาชนต่อไป ในวาระ อันเป็นสุภมงคลนี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ดวงพระวิญญาณนันศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ตลอดจนเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้เพื่อนทหาร และตำรวจตระเวนชายแดนทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัว ประสบแต่สรรพสิ่งอันเป็นมิ่งมงคล มีกำลังกายกำลังใจในการสร้างความมั่นคง และความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศชาติต่อไป
โครงการ Army Bike สานฝันปันสุขยังคงซ่อมจักรยานนะคะแล้วก็ได้ส่งต่อให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่ทุรกันดารแทนความห่วงใยของผู้บัญชาการทหารบกค่ะ พลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้มอบรถจักรยานจำนวน ยี่สิบ คันให้กับนักเรียนในพื้นที่กองกำลังบูรพาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วตามโครงการ Army Bike สานฝันปันสุขจำนวน สี่ โรงเรียนณโรงเรียนบ้านทับทิมสยาม ศูนย์สาม ตำบลทับไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วซึ่งโครงการดังกล่าวเกิดจากความห่วงใยของผู้บัญชาการทหารบกที่เห็นถึงความลำบากของการเดินทางของนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลจึงได้ให้หน่วยทหารที่มีความเชี่ยวชาญด้านงานช่างทำการซ่อมจักรยานที่มีผู้บริจาคให้มีสภาพดีพร้อมใช้และมอบให้กับเด็กนักเรียนที่มีความจำเป็นได้นำไปใช้ในการเดินทางไปโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยค่ะ ทางด้านของพลตรีดิษฐพงษ์เจริญวงศ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสอง เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่หนึ่งมอบรถจักรยานให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์จักรพงศ์พิทยาลัยซึ่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งได้รับทราบความต้องการของเด็กนักเรียนจากการตรวจเยี่ยมหน่วยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีที่ผ่านมานะคะจึงได้มีการจัดหารถจักรยานค่ะเพื่อให้เด็กนักเรียนได้ใช้ประโยชน์ในการเดินทางมายังโรงเรียนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและแบ่งเบาภาระของครอบครัวนักเรียนทั้งนี้นักเรียนรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณกองทัพบกค่ะโดยกองทัพภาคที่หนึ่งได้ให้ความช่วยเหลือโดยตอนนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนประชาชนนะคะให้ร่วมกันบริจาคจักรยานที่ไม่ใช้แล้วค่ะ บริจาคกันได้ที่หน่วยทหารใกล้บ้านท่านนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ซ่อมแซมและส่งต่อให้กับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลได้ใช้ประโยชน์กันต่อไปค่ะ แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เปิดปฏิบัติการเชิงรุกกวาดล้างอาชญากรรมคงความเข้มข้นมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนรับเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ บริเวณหน้าโรงแรมลีการ์เด้นพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่และคณะเป็นประธานปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดในพื้นที่เทศบาลเมืองจังหวัดสงขลาช่วงเทศกาลปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยมีกำลังหลักนะคะจากกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าตำรวจทางหลวงตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและตำรวจรถไฟนอกจากนี้ยังมีกำลังเสริมจากเจ้าหน้าที่ทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง และกรมทหารราบที่ ห้า กำลังฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ชุดเทศกิจเทศบาลนครหาดใหญ่และเครือข่ายภาคประชาชนศูนย์วิทยุอินทรีย์กว่า สามร้อย นายพร้อมสรรพกำลังระดมกวาดล้างอาชญากรรมยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดคืนความสุขให้พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ โดยแม่ทัพภาคที่สี่ได้กล่าวนะคะว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายพร้อมปฏิบัติหน้าที่เชิงรุกทำงานในทุกมิติโดยเฉพาะการป้องกันอาชญากรรมทั้งเรื่องของยาเสพติดอาวุธปืนอาวุธสงครามรวมทั้งคดีที่มีหมายจับปวิอาญาคดีทั่วไปและคดีความมั่นคงที่อาจจะเข้ามาเพื่อเตรียมการกระทำผิดหรือก่อความไม่สงบในพื้นที่ ซึ่งการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดในครั้งนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นส่วนหนึ่งในการใช้กฎหมายและสร้างความร่วมมือเพื่อระวังป้องกันปราบปรามการก่อเหตุจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนโดยส่วนรวม พร้อมกับขอความร่วมมือมายังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะให้ช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาหากพบการกระทำที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ได้ทราบนะคะรวมถึงต้องเฝ้าระวังป้องกันรักษามาตรการในการควบคุมโรคไวรัสโควิด สิบเก้า กันอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาเตรียมจะเปิดพื้นที่นะคะให้ราษฎรที่ไม่มีที่ทำกินของตนเองเข้ามาใช้พื้นที่ทำการเกษตรได้ในพื้นที่ว่างค่ะ กองพลพัฒนาที่สี่ได้เปิดภาพมุมสูงโครงการทหารพันดีและศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ตามรอยพ่อนาค่ายรัตนพลประกอบด้วยเป็ดไข่ สี่ศูนย์หนึ่ง มะแมแพะพันบอจำปานารีกาสอนนิเวศและหอชมวิวหนึ่งในสถานที่ต้นแบบศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของกองทัพบกที่เปิดให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้ ล่าสุดค่ะพลตรีศิรภพสุภวานิชผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สี่และคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรอำเภอคลองหอยโข่งได้ร่วมหารือกันเกี่ยวกับการให้ราษฎรที่ไม่มีที่ทำกินของตนเองเข้ามาใช้พื้นที่ทำการเกษตรในพื้นที่ว่างของฟาร์มตัวอย่างตามบันทึกข้อตกลงต่อปีเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ยากจนเป็นการลดค่าใช้จ่ายเสียค่าเช่าทำนาข้าวและปลูกพันธุ์ดาวเรืองค่ะ โอกาสนี้นะคะผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สี่ได้จัดชุดเครื่องบริโภคข้าวสารรวมไปถึงน้ำมันพืชน้ำตาลน้ำปลาบะหมี่จำนวน ห้าร้อยห้าสิบห้า ชุดแจกจ่ายให้กับครอบครัวของกำลังพลครอบครัวของลูกจ้างฟาร์มตัวอย่างและคนงานแม่บ้านเรือนรับรองที่ประทับคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาในโอกาสเทศกาลขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะพร้อมกับอ่านสารปีใหม่ของผู้บัญชาการทหารบกที่ส่งความปรารถนาดีและความห่วงใยมายังกำลังพลในเทศกาลความสุขนี้ด้วยนะคะ ทางด้านของพลตรีเทิดศักดิ์งามสนองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ เป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพิธีส่งทหารซึ่งรับราชการครบกำหนดปลดจากกองประจำการในโอกาสนี้ได้มอบสดแปดของที่ระลึกเครื่องอุปโภคบริโภคและกล่าวให้โอวาทการดำเนินชีวิตหลังปลดประจำการและให้นำความรู้ความสามารถที่ได้รับในขณะที่รับราชการทหารและความรู้ในโครงการทหารพันธุ์ดีนำไปต่อยอดใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตนเองครอบครัวและชุมชนโอกาสนี้ได้นำถวายสักการะอนุสาวรีย์พระยาวชิรปราการเพื่อน้อมรำลึกในพระเกียรติคุณและเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตต่อไปค่ะ ทางด้านของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์เก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้หน่วยขึ้นตรงเข้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ที่ประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาดราคาตกต่ำเพื่อช่วยแบ่งเบาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรค่ะโดยรับซื้อกะหล่ำปลีผักคะน้าผักกวางตุ้งฮ่องเต้กะหล่ำดอกถั่วฝักยาวและผักชีจำนวน สองร้อย กิโลกรัมจากนายเอกชัยมุดผาและนายฉลาดบุสุวะอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเพื่อนำไปสนับสนุนเป็นเมนูอาหารเสริมให้กับกำลังพลทหารของหน่วยได้รับประทานผักที่สดสะอาดปลอดภัยนะคะระหว่างเดินทางกลับที่ตั้งฐานปฏิบัติการได้เห็นประชาชนผู้ยากไร้มีฐานะยากจนจึงได้ทำการนำผลผลิตพืชผักที่รับซื้อจากเกษตรกรส่งต่อเป็นน้ำใจให้กับประชาชนด้วยค่ะที่บ้านตาลปากน้ำหมู่สองตำบลชัยบุรีบ้านตาลท่าหมู่หกตำบลหนองเทาและบ้านนาขาท่าหมู่เจ็ดตำบลพะทายอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ทำให้ประชาชนที่ได้รับต่างรู้สึกดีอกดีใจนะคะ กล่าวขอบคุณกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มีน้ำใจมาช่วยเหลือในยามลำบาก และได้ชื่นชมกิจกรรมที่เป็นต้นแบบของการสร้างสังคมแห่งการให้ และการแบ่งปันให้กับประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบห้า ได้จัดการเรียนการสอนรถครัวสนามอีกยุทโธปกรณ์จากกองทัพที่คอยช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในทุกสถานการณ์ค่ะ ฝ่ายยุทธการของกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบห้า ได้จัดการเรียนการสอนภายในหน่วยยูนิสคูลเรื่องการใช้รถครัวสนามรวมถึงเครื่องมือและอุปกรณ์การใช้รถครัวสนามณหมวดยานยนต์กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ สิบห้า อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้บริการประชาชนรวมถึงให้กำลังพลสามารถใช้งานรถครัวสนามได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งมีหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ได้เน้นย้ำให้หน่วยทหารทุกหน่วยให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในด้านปากท้องของประชาชนซึ่งได้เน้นย้ำให้รถครัวสนามออกให้บริการประชาชนอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและกลับสู่ภาวะปกติ ปิดท้ายรายการวันนี้นะคะด้วยบทเพลงพระราชนิพนธ์พรปีใหม่ค่ะเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ สิบสาม ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดยพลอากาศเอกนภาเดชทูปเตมีผู้บัญชาการทหารอากาศและครอบครัวได้นำมาขับร้องพร้อมด้วยวงดุริยางค์ทหารอากาศและในบทเพลงเดียวกันนี้นะคะจากกองดุริยางค์ทหารเรือลาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันค่ะ ในปีหน้ายังคงพบกันนะคะกับ วี อาร์ Soldier ค่ะเรายังคงนำเสนอข่าวสารในกองทัพนำเสนอสู่สังคมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ